แซ่บบ่พอ แซ่บบ่
อันถามมันยังล่ะครับว่าแซ่บนี่
ไม่ยัง
จักเทื่อละนี่
สดดูโพดพอ เจ้าปูบังพริกไปกล้าพริกบังพริกหน้า ทำได้หรอ
โว้พี่
โอ้ฮ่าฮ่าทุกคนละบาท
เอา ก็สอนพ่อไปยัง
แต่ว่าผงเรือหน่อย
เอามันแซ่บ
เอ้ย เอากัน
ว้าย
อยากถือไว้ผู้เดียวไว้เย็น
ว้าย ไม่ยังลูก
น้ำหาอยู่เถียงก็บ่เห็นเขามาอยู่พี่
โอ้ยพอมาถึงสะดุ้ง
ฮะ
พอมาถึงสะดุ้ง
ได้บ่ละปลาโลมา
ได้ปลาขาวปลานี่แล้ว
พี่
อืม
พ่อปิ้งบ่หรอ
พ่อ
เอ้าวังกี้
ได้รับไหน
วังกี้คือลุกง่ายคือบ่จังบ่คือบ่คือบ่ไรหมา
ไม่ยังเลยหมา
โอ้ยเพิ่นเพิ่นลุกตะกี้แล้ว
โอ้เจ็บเจ็บคอเจ็บคานบ่
โอ้ยปวดหัวเข่า ปวดหัวเข่าปวดขึ้นจังซั่น คือลุกได้ง่ายแท้
ไว้กับลูกเสื้ออาหารเสือไม่พอนี่
ตัวไหนตัวไหนตัวไหนเนี่ย
มิกในพัด
ฮะ
มิกในพัด
เฮ้ย
มิกในพัด อาหารเสริม
อ๋ออันเศร้าปวดขาย่อนนี่ตี
นี่แหละเช่าปวดขาย่อนเนี่ยลูก
เดี๋ยวลองเต้นดูลองเต้นดูนี่นี่ โอ้
เว้ยเว้ยห้านเสะดุ้งพอสิหักนี่ก็เต้นแน่
มันบ่ โอ้เอาเอาเอาเห็นอยู่ดีมีแห้งเถอะ
โอ้ยเศร้าปวดขาเตะหัวคนผู้ได้เด่นนี่นะ
เอ้าโอ้ยโอ้ ดีดปึ้งหนอนนี่โอ้ยมันคือจะนักเล่นเถอะลูกพี่
มาใกล้ๆมาใกล้ๆมามาใกล้ๆได้
ได้ว่าปลานั่น ได้ตี
เออ
มิกนายพัด
มิกในพัด
ต้องขอบคุณท่านประธานนะครับ
ผมครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับอืม ครับผมไปเฮ้า จัดปอกครับครับ
ไปมาปิ้งสู้พ่อกินเอามาปิ้งเลยพ่อไปกล้วยเรียบร้อย
ดังไฟเลยสิ
ดังไฟเลย
ไปหาฟืนมาดังไฟใส่กันผู้ยามเศร้า
ได้เลยครับ
พ่อแม่เอ๋ย
เออ
เมื่อนี่พากันมาเล่นทง
ทง
มาเล่นทง
เออ
ใจประสงค์ต่อน้ำจักจังเอาแหนันออกมาน้ำพี่น้อง
บ่ค่อย
เฮ้ยกันสิฟ้าไปดังกับฟ้าไปดังไอ้ทอน
พี่น้องเอ๋ย
ไปปิ้งนี่ทอน
อันบักอ้วนบักเตียนั่นมาดอกน้ำกัน ใจประสงค์ต่อหน้าจังเอาไหมาแทโอ้ยไปรถการละเมื่อการคิด
ไม่หาปิ้งปลากินเถอะ
ก็ต้องเอาเรามาเล่นคนพอดี ดังไฟจัดฟองมือนี่ปิ้งปลาน้ำแซ่บเฮ้า
ได้ครับได้
เออ
ช่วยนะ
เอามึงมันตาแต่บ่ดังไฟไหม
โอ้ย
มันดังไฟเหรอมันควนอยู่บ่
เขากะควนตัวนี้แหม่
โอ้ย
แต่มันไม่ควนกับควนเต็มๆเลย
โอ้ยก็ควรอยู่มันควรบ่มันควรบ่มึงดังอยู่นี่ล่ะมันควรบ่
เอา
เขาเจ้ามาเมื่อนตาว่าพอที่รู้ว่าเจ้ารับตาบอกกูเดียน
มันควรบ่ล่ะมึงดังไว้อยู่ว่างนี่นั่น
เอาเอามากระควรตัวนี้แม่อันนี้ควร
มึงบ่เห็นบ่ว่าพอนางจนเทินอยู่หัน
อ๋อ มันมัน
มันควรใส่ตากู
เออว่ามันสิกันแล้วเนี่ยมันเจ้าจะว่ามันควรไหมมันกระควรไหมนี่มันควรตัวนี้
มันควรบ่มาที่บ่
โอ้ยนาย
โอ้ย
โอ้ยล่ำจะบอกโอ้ยล่ะฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงข้ามก็เพิ่งไปเสียงใหม่
ตกหวยซะเนาะ
ตกมาหอด โอ้
ตกหวยจะนอน
ตกห่วยบ่
เออ
ไม่ถีบก็ลงห่วยกันแล้วเขาบอกถีบบ่ลงได้คนเอา ตกมาหอดของไผ่ตกห่วยสนออีพอกงา
จะบ่
แม่ เอ็นตาเมื่อเอ
เมื่อจะได้ก็จะปิ้งปลาอยู่
อ
อันสู้ออกมาในสู้ออกมาหมายความว่าหยัง
เอามากินปิ้งปลาน้ำเจ้าตัว ได้
ปิ้งปลา
ได้ปลาปะ
เว้ยมึงว่ากูตึกสนุกมึงสิได้กบบ่
เอา
เอ้า
เออ
มันมาแน่ได้พอ
เออ
การที่ทึกสะดุ้งนี่มันเพื่อกบมันไล่มาเด้
โอ้
มันอึงอึงอึงอยู่ผุดห้องผุดเนาะ
เออ โอ้มาแม่นครับ
เห็นปะ อึงอึงกันปะ
แม่น
กบเห็นปะ
เออมันมันโมแม่นเลย
ฮะ
เออมันเออตัว
กบห้องไหน
เอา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 
อ๋ออบอบเพื่อมันลอยไปหากันมันไปเชื่องกันเนาะมันฮันนีมูนกันอยู่กลางแม่น้ำเนาะตีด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 ีตี
เออ โอ้
เฮ้ยแต่มึงคือว่ากันเป็นบ้าเนาะ มันจะมาตีตีแมงว่าอยู่ห่วยดี
มัน ตีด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 ีตีดี
โอ้มันนั่น
เจ้ายกขึ้นปุ๊บปะเนี่ยกำลังจะเชื่องกันเจ้านี่บาป
มันก็จะ โอ้
บ้าจัง
ขัดความสุขเขา
เอาขาดความสุขกบเพื่อมันถือสูงเจ้าเด้
เออ เออ
โอ้ยอย่าไปหาบอกไปซื้อๆกัน
เอา
ถือว่าได้ปลาว่าลูกพี่มือนี่
ลูกพี่แมงบอก
ไม่ยัง
พอมึงได้นี่นะ
เออก็หยอกกันซื้อดอกพ่อลุง ขั้นบ่หยอกเจ้าเล่นบ่สั่งใจเจ้าเบิ่งมันสิเห็นจังน้ำหรือสิฮอนว่าจังฟ้า พ่อแม่เอ๋ยได้พบได้ปลาบ่ได้ปลาบ่เมื่อยละ
ได้
ได้อยู่บ่
ได้
ไปเอายกมาดูสนุกคือบ่สามสองหนึ่ง action ทัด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  บ้านนาสาวแหลนี่พี่น้องครับเบิ้งครับเบิ้งหมูยกสะดุ้งครับ
โอ้ย หมูแมงบ่
ว้าวเฮ้ยเฮ้ยเต้นออกคุณอ่ะปุ๊บไม่ไม่ไม่เต้นเลยคุณอ่ะ
ปาด
เอาละไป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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันบ่เลยนะพ่องอ่ะ
อาด
ลูกพี่บ่ลูกพี่
ลูกพี่แมงบ่พองได้นี่
บ่ลูกพี่บ่ลูกพี่นี่ โอ้เต้นออกกี่หลายแห่งพี่น้อง นี่คือธรรมชาติของความเป็นอีสานบ้านเฮา แก้ว แก้วลูกพี่แก้วคุณอ่ะโอ้ยขาวมันพะเบียนรถบัสนี่ พี่น้องเบิ้งครับ คุณอ่ะ คุณอ่ะเห็นบ่ครับพี่น้อง ไปตักไปตัก
ครับ
อ่าพี่น้องเบิ้งครับ
เอา
เอา ใส่บักแขนยาวตักข้างนอกบาดนี่
มันก็บ่ถึงแล้ว
เอา
ได้อยู่ได้อยู่
เอา
เอาจังได๋ก็ยังนี่
เฮ้
ผมเป็นน้องอ้ายซื่อๆได้มันน้องพ่อ
เอา บ่
เออ
อ๋อน้องไอ้เอื้อนน้าเบ้าเนาะ
เดี๋ยวแต่พ่อลุงก็ได้
เออ
นี่ได้มาแล้วเต็มๆเลยบัดนี้
โอ้
นี่ครับ เออ
น้ำไม่ใช่หรอครับ
น้ำอยู่รถครับ
ห่วยพอ มาไงลูก มันลูกเสือแล้วลูกยังนี่
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ มาลูกมา
พ่อทำพ่อทำเลย
แถวตรง
โอ้โอ้สีล่ำ
มึงกี่ฟ้อนสมมติเจ้าขึ้นหนังเสียนนี่ จักนิ้ว
เออ
สามนิ้ว
สามนิ้วเออผมมักดูสามนิ้วนี่แหละ เห็นบ่นี่
จวดบ่
แก้ว ใส่หลายเนาะผักหวานหลาย
ครับ
พ่อพ่อ พ่อพ่อ พ่อพ่อ
ว่ามันแกงต้มผักหวาน
พ่อ น้ำหวยว่าน้ำหวยบ่น้ำหวยไหม
ไม่ยัง
น้ำหวย
เออก็น้ำห่วย
พ่อน้ำกิน
เออ
เออ
เอา
โอ้ยหีแม่ม
จะเป็นพ่อกันบอกยังกันดอก
พ่อพ่อ
เอา
เอาละจะพ่อดูแลกูยุ่งแกมึงกันกูพ่อเธอเดียวก็ได้
ต้มหนัง
แกงผักหวานเออ
เข้าใจ
มึงไปโรงเรียนมาเมื่อนี่
ไปพ่อ
ครูสอนหยัง
บ่รู้
เอา
กูต้องตอบอยู่เนี่ยครูสอนหยัง
บ่รู้
อืมมึงนี่แต่ไม่รู้ ไม่รู้นั่นแหละ ตอนที่สี่แกงปลาย่างพี่น้องครับเราต้องใส่ตะไคร้ก่อนนะครับ อืม กับพริก นะครับผม นี่คือปลาย่างนะครับพี่น้องครับนำกระเดือดนะครับ ปลาย่างนะฮะ เก็บบานๆพี่น้องกินง่ายๆแต่ภาษาแค่บานเท่า ไม่ยังหมักไหม นะครับกินง่ายยังไง บานเท่า มันกะสำบานเท่าครับพี่น้อง ผักหวานหลายต้องใส่ปลาย่างให้หลาย เป็ดฟอง
ครับ
แกงผักหวานสุกแล้วตี
โอ้ยแต่พี่บ้าเลย
ไม่ยังเรา
ไอ้บ้าใส่บักพริกแห้งแล้วเนี่ย
ให้จะได้สั่น
เขาต้องซอยมันได้ไข่แล้วก็ตำบักพริกซะก่อน
เอาตี
แมน แต่แต่เห็นอยู่เขาแกงเขาว่าเขาต้องซอยแล้วก็ตำซะก่อน
เอา แกงผักหวานแตงเนาะ
ผักหวานแจง อันชั่วโมงมาจะกินแล้วจะสิว่าได้แตงแล้วจะอยู่ปากปูเนี่ย
ตี
มันเผ็ด
บ่แต่ปากไปโปปากหมอกระโป
โอ้ก็สิใส่หลายปุ่นเนี่ย
ตีเอาเอาให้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 
มันสมมันปลาแห้งเผ็ดปะโทษบ่ อู้
ปิ้งปลาสุกแล้วพี่น้องครับน้าตำพงครับมาแกงหวานครับพี่น้อง ใส่บรุษเนาะอาจารย์
ครับ
ยังแซ่บ บ้านเฮา มากันเอาพอเอาไปใส่ตำพงละลูก กินข้าวปลา หน้าติดห่วย อืม เอาเบิ่งครับโอ้โห นากระป้ง นะครับพี่น้องครับ มาเด้อพี่น้องเด้อวิถีอีสานบ้านเฮา บ้านเฮามันกระซำบ้านเฮานั่นล่ะ สุกแล้วพระอาจารย์ผมว่ามันสุกกันแล้วนะ
ถูกแล้วครับ
อืมแต่ตำพงเด้อ
ครับ
โอเคครับ อืมจาน จาน สีเลย
เผ็ด
เข้ม
บ่มันเผ็ดเทียนสีเป็นแต่เผ็ดแม่
เข้มเข้ม
สมกับที่เขาว่าไอ้
ขันบ่ไตเป็นไตกักสีบาแนวใดผล
บ่เพิ่นว่าหยังก็เฮ็ดน้อยๆเข้มๆสมความมันว่าอี
เออ อันนี้ข้างหน้าเข้มอ่ะจ้ะ
เข้ม เดี๋ยวว่าเข้มตัวเสียบตัว
มาพี่น้องมา จานปองกำลังปิ้งปลาพี่น้องครับเข้าต้องซอยกันครับผมยำหมกฮุงพี่น้องครับตำหมกฮุง แซ่บๆมากินข้าวปลาน้ำกันนะพี่น้องเด้อบ้านเฮามันกะสำบ้านเฮาครับ มาครับพี่น้องครับตำฮุงครับเมื่อนี้เพื่อนมายามครับ สมัยเรียนมหาลัยน้ำกันครับราชมงคลครับเพื่อนเรียนเครื่องกล ผมเรียนทุกคณะอรรถ
ไม่พอ
หมู่ทุกคณะเด้ นะครับ เรียบร้อยพี่น้องครับ มาได้ท่านประธาน ฮะ
เรียบร้อย
เออไม่อยากรู้ไม่อยากกินแล้วครับ จากไปเมื่อ
วางแล้วเอาพ่อ เอา
มาเถอะ
เอาลุยเลย ไม่อยากพี่น้องครับมาพี่น้องฮะเอากหวานเอาท่านซักเอา
มาเด้อพี่น้องเอ้ย ยิ่งปลาตำบักหุ่งแกงปลาย่างใส่ผักหวาน
บานบาทเท่าพี่น้องมากครับ
แซ่บ
กินข้าวปลาไม่อยากไปยังงานมือนี่
นอนกินพ่อนอนหาเลยคือ
พ่อมีขวดหน่อยเอาอยู่บ่หรือเปล่า
โอ้มือนี่บือร้อนลง
บือก่อนโอ้ภาษาอีสานคำเก่าเนี่ยบือ
แปลว่า
บือ
ข้าวก่อน
บือคือพักไว้ก่อน
พักไว้ก่อน
โอ้ เอาไปลองมา อืม เอาเอา เอาเอา
เต่าใส่ผักหวานใส่ป่ะเนี่ย
เอาครับ แกงปลาอย่าง หวาน อืม
นี่เป็นตัวอย่างไป
ยังพอ
กินแบบซาใจ ปิ้งปลาตำส้มตำหุ่ง
อืม ผักหวานหวานหวานพี่น้อง อืมเอามา มาดิมองเข้ามา เฮ้ยเฮ้ย
เออ
กินปลาพี่น้อง
ลวกกันเลย
กินแต่ดวมเนี่ย ปลาพี่น้องเนี่ย ปลากำลังไข่ครับ ไข่ปลา กินไงยังไง ปีได้บ้าน บ้านเฮา มันกระซับบ้านเฮานะพี่น้อง อืม ปิ้งปลาจนแห้งที่จันฟอง
ครับ
มันปิ้งโดนบ่ครับ
สิ่งล้นครับ
อืม
นั่งแฮมมันยังจับ
แกงปลาใส่ยังไงลูก
โอ้ ให้พักหวานเหรอ
มันมันใส่หม้อวะ
อืม
เอาตัวน้อง
เอาแล้ว
ให้หมอนะลูกพี่มันก็กินได้
มันก็แซ่บแต่ใส่ได้เลย
เนี่ยโอ้
ห่วยไม่ต้องห่วงดอกสุโลกก็ใช้สามถ้วน
ห่วย
โห
เอาผมดิ
มันเทรถดำเลย
อืม อืม เอาหน่อยมา ต่อไป กระป๋อง
ครับ
มืออื่น
ครับครับ ว่าจะได้
ก็อยากกินกำทำ
ฮะ
ตำแก้วกิ๊บปมไหม
ทำแก้วกิ๊บโปม
อืมมีบ่ล่ะ
ต้อง
หน้าห้ามีขวยกิ๊บปมบ่
ต้องหาล่อไตเบิ่งมาแรงเลย คือบอกหาซื้อเบิ่ง ซื้อเอาเขาบ่
โอ้ยบ่แซ่บ
อืม
บ่แซ่บ
คุณเอา
เป็นบ่
พวกเราโอ้ต้องใส่ฝีมือแม่นบ่ ได้ครับได้ได้ เดี๋ยวจะหาคุณเบิ่ง
อืม มาไปหน่อยมา โอ้ โอ้
แมงวันคือหลายคือบ่ปิ้งกินกับตำบักหุ่งเนี่ย
หึ
แมงวันคือหลายปิ้งกินกับตำบักหุ่ง
มีวันอยู่
โอ้
อืม อืม หวานไปหน่อยก็หวานโอ้จะปอกขยะด้วย
ฮะเอาหนุ่มรถหนุ่มรถเมื่อให้อนุญาตอยู่แต่ว่ายาวตีนหนุ่มอยู่หั่นเด้อ
ไปใส่มือเด้อ เตี้ย
ผู้อื่นจะบ่กินน้ำเขาขี้เดียด
เนาะ
นะครับ
อืมมาไปหน่อยมา ข้าวหวานครับ โอ้
ตาเจ้าก็ตำหง
อืม บอกแล้วว่ามีจานรอง มาได้ไปหน่อยครับ
อืม
อืม
พอพอพอมาหิวเหรอมาหิว
ก็หิวกัน เดี๋ยวจะเอาก้างกับเขาเรือให้มันกิน ก็ดีก็ทำทำปลาปลาเมื่อมากินเขา
อืม
ปลาเมื่อมากินเขา
เจ้าก็จะพวกอยู่บ่วนเนาะ
อืม วิธีบ้านๆพี่น้องครับบ้านเฮา มันก็สำคัญสิล่ะกินง่ายอยู่ง่าย ได้แค่บ้าน ย่ำเที่ยวกับเที่ยว ใช้งานใช้งาน อืมผักกาดไหมจาน อยากได้พี่น้องเด้อบ้านเฮาต้องกินแบบนี้ครับ อืม เอาหนึ่งสอง อืม กินหมดละก็กินพอไง
ง่ายแล้ว
อืม
ง่ายแล้ว
เตี้ย
พอค้างเลย
เตี้ย
มันบ่สูงขึ้น
จะเปียดเนาะ อืม เอาละครับ มากินข้าวน้ำกันกับผม เมื่อนา ใส่พี่น้องไปเบิ่งเมนูใดข้าวที่ตามกันอยู่ดีสบายขอบคุณหลายสบายดีพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมานะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมิกนายนะฮะให้เราพอมาบอกได้ไหมได้
โอ้ยแต่ย่ามกินเขายังใส่ถุงอยู่ดิ
นั่นบ่อ่ะ
ขอบคุณมิกนายมิกนายพัด
แล้ว
ให้พ่อกินเขาวแซ่บอยู่ดีมีแห้งปวดบ่ปวดขาปวดแข้ง
บ่ปวดแข้งปวดขา ครับ
สิพอสิสิสิไปเล่าน้ำลูกอยู่
เที่ยวเลยที เจ้าก้อนพ่อน่ะปวดขา ลุกกับปวดขาจมแก้งแขนขาหวานน้ำ พ่อพ่อผมกินตัวนี้คือแล้วมันดีขึ้นพี่น้องครับ สนใจคอยติดตามมันพี่น้องเด้อ ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณทำงานครับ จวด